สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านนาสวนไร่นะครับ วันนี้จะเอาความรู้ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆที่ไม่เคยต่อท่อระบบสุขภัณฑ์นะครับ คือระบบน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้า และน้ำทิ้งภายในห้องน้ำแล้วก็ ระบบจาก ส้วม
Okay.
ระบบว่าบ่อเกิดบ่อกรองเป็นยังไง ว่าทำยังไงจะให้น้ำมันไม่มีเวลาเราขับถ่ายหรืออะไรเนี่ยฝัด ตอนฝัดชักโครกหรือฝัดอะไรเนี่ยมันจะได้ลงดี แล้วก็ไม่มีอากาศสวนนะครับ และส้วมจะไม่เต็ม และระบบ สาธารณูปโภคที่ว่าน้ำที่ว่าจะไหลออกไปสู่ธรรมชาตินี้จะสะอาดมีบ่อทั้งบ่อเกิดบ่อกรองอย่างถูกวิธีนะครับ วันนี้เราจะมานำเคล็ดลับดีๆให้มาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่ว่าต่อท่อแล้วมีแมลงสาบมีอะไรตัวอะไรเข้าไปรบกวนแล้วมีกลิ่นเข้าไปภายในห้องน้ำวันนี้มีเคล็ดลับ จะมาบอกครับผมทำแบบง่ายๆครับเดี๋ยวตามไปชมครับผม ตอนนี้เราก็จะมาดู ระบบการต่อท่อนะครับ ของบ้านนาสวนไร่นะครับ ต่อออกจากห้องน้ำนะครับ คือภายในห้องน้ำนะครับ ก่อนเราจะต่อท่อออกมานะครับ ก็ดู center ของการวางระบบ ท่อน้ำทิ้งให้ดีนะครับ ความลาดเอียงนะครับ
Okay.
คือตัวกลางนี้จะเป็นท่อ อของชักโครกนะครับ ท่อส้วมนะครับ ซ้ายเอ่อ ซ้ายมือท่านผู้ชมแล้วก็ขวามือท่านผู้ชมนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ของห้องน้ำ ในภายใน สุขาแล้วก็ภายในห้องน้ำอาบนะครับ ตรงกลางจะแบ่งกลาง ตอนนี้ความลาดเอียงลงมานี้ ลงมาหาบ่อพักนะครับ บ่อพักนี้เราจะใช้ ทั้งหมดเป็นวงสามวงนะครับ คือ อันนี้เขาเรียกว่า บ่อเกลือครับผมเป็นใน อ พอเราถ่ายมูล ลงมาแล้วเนี่ย ลงมาถังแรกครับแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในถังนี้นะครับ
Okay.
ระบบจะเทลงมานะครับ จะเอาทีละอย่างนะครับ คือส้วมก่อนนะครับพอมานี่ปั๊บ ก็จะมาอ่าลงท่อนะครับ ลงท่อ ตรงท่อเราจะต่อเป็นสามทางนะครับ ต่อเป็นสามทาง
Okay.
คอยดักไว้ ดักไว้แล้วก็ทิ้งลงไปได้ทางด้านล่างนะครับ แต่ท่อทางด้านล่างเรานี่จะต้องให้สูงกว่าท่อ ท่อที่โปรโปรอ่าน้ำนะครับ น้ำกากกากน้ำ ภายในส้วม นะครับที่ของบ่อเกิดเนี่ย ซึ่งจะเอาน้ำใส ไหลข้ามมาทางบ่อ บ่อบ่อซึมทางเนี้ยด้านเนี้ย อ่าท่อ ตัวนี้จะต้องลึกกว่า ลึกกว่าที่ท่อส้วมลงนะครับ
Okay.
เพื่อนๆจะเห็นอ่าอ่ามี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 ท่อต่อ มีท่อต่ออยู่นะครับผม นี่ครับ ห่างจากพื้นก็ขึ้นมาก็ประมาณห้าสิบเซนครับผม อันนี้คือเราจะเอาน้ำใสข้ามมาฝั่งนี้ครับ มาบ่อซึมครับผม พอลงมาบ่อซึมก็จะไหลลงมาอยู่วงบ่อซึมแล้วก็ จะไปต่อนะครับ ต่อจาก จากบ่อซึมนะครับ วิ่งมาบ่อพักอีกหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งมาดักอีกหนึ่งลูก ตรงปลาย ปลายบ่อพักตัวนี้นะครับ เราจะมาใส่ข้องอ และเอียงไว้นะครับ ให้เอียงไว้ลักษณะ คล้ายๆอ่าสี่สิบห้าเอียงไว้ น้ำตัวนี้จะต้องขังครับผม พอไหลมาจากบ่อโน้นปั๊บน้ำตัวนี้จะต้องขังครับ แล้วก็ไหล ไหลออก เอ่อพอน้ำเต็มน้ำก็จะไหลออกไปเรื่อยๆแต่น้ำก็ยังขังอยู่ในนี้ เพื่อการอะไรครับ เพื่อการแมลงสาบย้อนเข้ากลับเข้าไปหา อ่าบ่อเกลือบ่อกองเรา ขึ้นไปสร้างความรำคาญที่อยู่ในท่อนะครับ ไปฟักไข่อะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับผม เพราะห้องน้ำมีซ้ายขวาครับ นี่คือ ต่อระบบท่ออย่างถูกวิธีนะครับ จึงเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ เพื่อนๆ ห้องน้ำเหมือนกันครับผม พอห้องน้ำเรา ต่อ ห้องน้ำทิ้งนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ มาซ้ายขวานะครับ ความลาดเอียงลงมาด้วยนะครับ ผม เพื่อให้น้ำเทลงมา แล้วห้องด้านนี้ก็น้ำทิ้งเหมือนกันครับหักลงไปใส่สามทางแล้วเอียงเอียงลงมาครับ เป็นมุมมุมสี่สิบห้าองลงมานะครับ พยายามอย่าใส่เก้าสิบครับผมเอียงสี่สิบห้าลงมา แล้วก็มาต่อ ท่องอหนึ่งตัวนะครับ เก้าสิบก็ได้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ต่อท่อขึ้นมาแล้วก็มาตัดปลาย ตัดปลายเพื่อให้น้ำดักน้ำดักดักกันแมลงสาบและดักกลิ่น ที่จะย้อนย้อนตามท่อขึ้นไป ไปขึ้นในห้องน้ำนะครับกลิ่นตัวนี้จะจะไม่ไปนะครับผมพอเราอาบน้ำมาปั๊บแรงดันน้ำจะ มาออกที่นี่ลักษณะเป็น พี แท็บ ครับทำแบบแบบอ่า พี แท็บ ประยุกต์แบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ พอ น้ำเต็ม น้ำทิ้งมันก็จะล้นออกมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ รับรองครับภายในห้องน้ำของเพื่อนๆจะไม่มีกลิ่น แล้วก็จะไม่มีแมลงสาบหรือ อะไรเข้าไปโผล่ในห้องน้ำท่าน ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ใส่ตะแกรงหรือตะแกรงในห้องน้ำจะหลุด ก็ไม่มีครับผม จึงเอา ความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ รับรองครับ สิบปีไม่มีเต็มครับผม เพราะว่ากรองกาก กรองกากนะครับ แล้วก็มา มาไอ้กรองน้ำอีกทีครับผม ถ้าเต็มก็คือเต็มกากนะครับ แล้วเราสามารถมีฝาทองเหลืองดูดดูดได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เป็นความรู้ดีมากครับ อันนี้ครับ บางบางบางท่านต่อ วางส้วมหรือวางท่อระบบสุขภัณฑ์ไม่ถูกวิธีจะเจอปัญหาส้วมเต็มบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่สำหรับบ้านนาสวนไร่แล้ววางระบบนี้มานี่ สิบปีสิบกว่าปีที่ยังไม่มีเต็มเลยครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้านนาสวนไร่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ